อ่ะมาดูนะครับ คุณครูให้ทำเมื่อวันเสาร์ใช่ไหม ใช่ไหมครับอ่ะเพราะนั้นข้อหนึ่งอ่านพร้อมกันจำนวน
ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหก
อ่ะห้าหมื่น แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทเขียนเป็นตัวเลขไทยอ่ะห้าหมื่นกี่พันนะ สามพันกี่ร้อยลูก ไปแปดพันใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบหกบาท
คุณครูพยายามเสร็จแล้วครับ
อ่ะ ถูกไหมครับ ต่อไปข้อสองจำนวนประชากรเก้าหมื่น กี่พันเนี่ย ห้าพันสี่ร้อยแปดคนอ้าวเก้าหมื่นสี่พันเฮ้ยกี่พัน ห้าพันปิดประตูหน่อยสิ สี่ร้อย สิบไม่มีก็แปดตรงนี้ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ต่อมาข้อสามเลขโดดหกของจำนวนต่อไปนี้มีค่าเท่าไหร่ สามจุดหนึ่ง หกอะไรเนี่ยหกมีค่าเท่าไหร่ หกเท่าไหร่ครับ หกพัน นักเรียนก็เขียน หกพัน อันนี้หกอะไร หกหมื่น ข้อสี่จำนวนที่น้อยกว่า แปดพันหกร้อยห้าสิบ อยู่สิบ ตอบ แปดพันหกร้อย เท่าไหร่ สี่สิบครับ จำนวนที่มากกว่า สองหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ อยู่หนึ่งร้อยก็ สองหมื่นหนึ่งร้อย ก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เห็นไหมครับ ทีนี้จำนวนอะไรน้อยกว่า น้อยกว่า สามหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่หนึ่งร้อย น้อยกว่าตัวเนี้ยก็ต้อง สามหมื่น หกพัน กี่ร้อย แปดร้อยห้าสิบเท่าไหร่ สิบดาว ข้อเจ็ด จำนวนอะไรหนอ มากกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า อยู่ หนึ่งพัน ก็ ห้าหมื่น สองพัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ง่ายไหม ใครถูกคิดถูกเลย นะใครถูกคิดถูกเลยใครผิดแก้ให้ถูกนะครับ ตอนที่สองอ่ะมาดูตอนที่สอง เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่าง ข้อหนึ่ง แปดพันห้าร้อยสี่สิบสอง มากกว่าหรือน้อยกว่า แปดพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มากกว่าเห็นเห็นเลยเนาะ ข้อสอง เจ็ดพันห้าร้อยแปด นักเรียนต้องเขียนเป็นจำนวนก่อน เจ็ดพันห้าร้อยแปด แบบนี้นะครับถึงจะเปรียบเทียบได้เนาะ เพราะฉะนั้นน้อยกว่าใช่ไหม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสอง กับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ต้อง น้อย อันนี้เป็น ห้าหมื่นเจ็ดร้อยสี่ แบบนี้นะครับ ก็มากกว่า อันนี้ แปดหมื่นเก้าร้อยเจ็ด ทำไมกัน เท่ากับ ใครยังไม่ผิดเลยมีไหม โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมทำเองหรือเปล่า ไหนใครทำเอง ใครพ่อแม่สอนบ้างโอ้ไม่เป็นไรพ่อแม่สอนพ่อแม่สอนนะอย่าให้พ่อแม่บอกนะ พ่อแม่สอนคืออะไรพ่อแม่ก็ต้องพูดว่าเอออันนี้นะลูกคิดดีๆนะไม่ใช่พ่อแม่บอกอันนี้ใส่อันนี้อันนี้ใส่เลขนี้อันนี้ใส่เลขนี้เรียกว่าพ่อแม่บอก เข้าใจไหมเออ อ่ะมาดูตอนที่สามครับ ตอนที่สามพิจารณาจำนวนต่อไปนี้แล้วเอามาเติมนะครับอ่ะข้อหนึ่งจำนวนอะไรมากกว่า เจ็ดหมื่นหกร้อยแปด จำนวนไหน พูดจำนวนพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม เจ็ดหมื่นหนึ่ง
ห้าร้อยสี่สิบ
เจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ใส่คอมมาด้วย จำนวนใดน้อยกว่า สองหมื่น ตอบอ่านจำนวนพร้อมกันหนึ่ง หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสอง
หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสองเก่งมาก ข้อสามจำนวนอะไรอยู่ระหว่าง สามหมื่น กับ เจ็ดหมื่น หกหมื่นห้าพันเก้า เยี่ยม ข้อสี่จำนวนอะไรมากกว่า สองหมื่น แต่น้อยกว่า สามหมื่น สองหมื่นห้าพัน หกร้อย เอ็ด เอ็ด หกร้อยเอ็ด และสุดท้ายจำนวนไหนน้อยกว่า ห้าหมื่น แต่มากกว่า สองหมื่นหกพัน สามหมื่น ต่อมาตอนที่สี่ให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องค่าประจำหลักนะครับค่าประจำหลัก อะไรอยู่หลักหมื่น พูดหกอยู่ในหลักหมื่นมีค่า หกหมื่น หรือใครจะเขียนหกหมื่นแบบนี้ก็ได้นะ ใครขยันเขียนตัวหนังสือก็ได้นะ มีไหม หรือใครจะขยันเขียนตัวเลขไทยก็ได้นะ อ่า แปดอยู่ในหลัก พันมีค่า
แปดพัน
โอ้โหง่ายจะตายไววอด เอ๊ะมีค่าสี่ร้อยนี่เลขอะไรนะ สี่อยู่ในหลักร้อยมีค่าสี่ร้อย เก้าอยู่ในหลัก สิบมีค่า
เก้าสิบ
เก้าสิบและสุดท้ายสองอยู่ในหลักหน่วยมีค่า
สอง
สอง จริงๆอ่านสองหน่วยใช่ไหมแต่เราไม่อ่านสองหน่วยก็ได้ใช่ไหม ต่อมาข้อสอง เอจำนวนอะไรเนาะอันนี้ห้าหมื่นหลักอะไรเนี่ย น่าจะเป็นเลขอะไร
เลขห้า
ห้าอยู่ในหลัก หมื่น มีค่าห้าหมื่นเอ๊ะอันนี้เลขอะไรเนี่ย สามอยู่ในหลัก ร้อยมีค่า สามร้อยและเลข สี่อยู่ในหลักหน่วยและเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ อ่านสิ ห้าหมื่นพันมีไหม พันมีไหมไม่มีไม่มีก็ไม่ต้องใส่มันใส่เลขศูนย์แทน ต่อไปหลักร้อยเท่าไหร่ สามร้อยหลักสิบมีไหม ไม่มีก็ใส่ศูนย์แล้วก็สี่ ถูกไหมครับ ง่ายไหมครับ อ่ะต่อมา จากยี่สิบหกมายี่สิบสามเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงเหลืออะไร ยี่สิบ จากห้าสิบไปห้าสิบสี่เพิ่มขึ้นลดลง เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลูก บวกอะไรบวกสี่ก็เป็นห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบแปดอันนี้บวกสี่ก็เป็นเจ็ดอะไรเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้ามาเจ็ดสิบเพิ่มขึ้นหรือลดลง ลดลงเท่าไหร่ครับ อ่าลบห้าเนาะลบด้วยห้านะจากเจ็ดสิบลบด้วยห้าเหลือ หกห้า หกสิบลบด้วยห้าเหลือ ห้าห้า ไม่ใช่หัวเราะนะฮ่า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  หัวเราะไง จากหกสิบไปหนึ่งร้อยสิบเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ
สี่
บวกเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ นั่นก็เป็นหนึ่งร้อยลาย
ร้อย
ร้อยหกสิบสองร้อยสิบ และก็สามร้อยหกสิบ ข้อห้านี่ให้ฟรีนะครับ นะ ไม่มีคำตอบเพราะจำนวนนี้มันผิด ให้ฟรีไปเลย ดีไหมฟรี ดีไหม เอาไหมฟรีอ่ะ เออชอบของฟรีไหม ไม่ชอบ อ่ะมาดูข้อตอนที่หก อ่านสถานการณ์ อ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถาม สถานการณ์มีอยู่ว่าบริษัทเสื้อผ้าแห่งหนึ่งขายเสื้อที่ผลิตจากขวดพลาสติกโอ้มีเสื้อเนี่ยผลิตจากขวดพลาสติกได้นะเขาใช้ใยเขาใช้ใยพลาสติกไปผลิตได้นะเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ นะ ในเวลาหนึ่งปีได้อย่างนี้เสื้อเชิ้ตเท่านี้ตัวเสื้อยืดเท่านี้ตัวกันฝนเท่านี้ตัวเสื้อกันหนาวเท่านี้ตัว ใส่เครื่องหมายถูกหน้าคอถูกใส่เครื่องหมายผิดหน้าคอผิดอ่าน หนึ่งจุดหนึ่ง พร้อมกันขายเสื้อยืด
ขายเสื้อยืดได้มากกว่าเสื้อเชิ้ต
จริงไหมครับ
จริง
จริงไหมครับ
จริง
จริงก็ใส่ถูก
ขาย
หนึ่งจุดสองอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ขายเสื้อกันฝนได้น้อยกว่าเสื้อยืด
จริงไหมครับ
จริง
กันฝนน้อยกว่ายืด จริง ข้อสาม หนึ่งจุดสามอ่านพร้อมกันขายเสื้อเชิ้ต
ขายเสื้อเชิ้ตได้มากกว่าเสื้อกันหนาว
เสื้อเชิ้ตได้มากกว่าเสื้อกันหนาวจริงไหม จริงอีกแล้ว หนึ่งจุดสี่ ขายเสื้อกันหนาว
ขายเสื้อกันหนาวได้น้อยกว่าเสื้อกันฝน
จริงไหมครับ
ไม่จริง
ไม่จริง ยอดขายเสื้อที่น้อยกว่าเสื้อยืด แต่มากกว่าเสื้อกันหนาวคือไหน น้อยกว่าเสื้อยืดคืออะไรเสื้ออะไรน้อยกว่าเสื้อยืด น้อยกว่าเสื้อยืด
เสื้อกันฝน
แต่มากกว่าเสื้อกันหนาวก็คือเสื้อกันฝนใช่ไหมเท่าไหร่อะลูกกี่หมื่น
สอง
สองหมื่น สี่พันสามร้อย หกสิบห้าตัว และตอนสุดท้ายจงเรียงลำดับยอดขายเสื้อประเภทต่างๆจากน้อยไปมากน้อยสุดคือเสื้ออะไร เสื้อกันฝนเขียนเป็นเสื้อนะลูกใครเขียนเป็นจำนวนให้นักเรียนเขียนเป็นเสื้อชนิดของเสื้อนะ เสื้อกันฝนต่อมาคือ เสื้อ เสื้ออะไร กันอะไร กันหนาว ต่อมาก็คือเสื้ออะไร เสื้ออะไรครับ เสื้อเชิ้ต และมากที่สุดก็คือ เสื้อยืดรู้จักเสื้อยืดไหม รู้จักเสื้อยืดไหม